คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาดูผลฮานอยเมื่อวานกันนะคะ วันที่ 20 ค่ะ ถ้าใครเล่นรูดเลข 3 นะคะ ก็จะเข้าทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ 3 6 9 3 แล้วก็ 33 ส่วนตัวที่ต้อมให้ก็คือเลขรองนะคะ ได้ที่ 39 ค่ะเพื่อนๆ ดูแนวทางฮานอยวันนี้เลยค่ะ วันที่ 21 นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะ ชุดเลขเด่นจะเป็นเลข 0 ค่ะเพื่อนๆ มี 01 02 ตัวสุดท้ายก็คือ 05 นะคะ เราไปดูที่ชุดเลขรองกันค่ะ ชุดเลขรองก็จะเป็นเลขนะคะ เลข 8 ค่ะเพื่อนๆ มี 81 82 ตัวสุดท้ายก็คือ 85 นะคะ ไปดูชุดเลขกันกันค่ะ กันไว้นะคะ เผื่อเลขเด่นกับเลขรองหลุด ชุดกันก็คือเลข 3 ค่ะ 31 32 ตัวสุดท้ายก็คือ 35 นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีเลขในใจนะคะ สามารถนำเลขของต้อมไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยฮานอยได้นะคะ เลขที่ต้อมชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนๆจะมี 14 ค่ะ มี 26 นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 47 ค่ะเพื่อนๆ อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งนะคะ 97 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเลขวิ่งเลขรูด ก็สามารถวิ่งเลข 0 รูดเลข 8 ได้นะคะ เน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสนค่ะ
ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้โชคดี ถูกหวยทุกๆงวดค่ะ การทำบุญเป็นการต่อบุญนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายค่ะ ต้องฝากกดติดตาม ช่องต้อมพารวยด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ